สวัสดีครับน้าต้อมขายฟอร์ดครับวันนี้ที่ฟอร์ดอาร์เมสาขากระปะพึกษ์วันนี้นะครับผมต้อมจะพามารีวิวตัวนี้ครับ Evrest trend นะครับเป็นรถที่ราคาที่เริ่มต้นที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็แต่งเต็มแล้วก็หล่อที่สุดครับไม่ต้องไปซื้อราคาแพงนะครับวันนี้นะครับที่นี่เลยเดี๋ยวต้อมพาดูครับตัวนี้นะครับเป็น Evrest trend นะครับราคาที่ 1,397,000 บาทนะครับต้องขายอยู่ที่ 1,249,000 บาทนะครับผมแต่งมีอะไรบ้างวันนี้ครับผมนี่เลยครับเริ่มจากกระจังหน้านะครับผมของกระจังหน้าของเราจะเป็นวิเตอร์2นะครับกระจังหน้าตัวนี้มาแรงมากนะครับผมเป็นลูกค้าสนใจมากแล้วก็หากันเยอะเลยนะครับผมเป็นชุดแต่งของวิเตอร์นะครับผมพร้อมไฟหน้า3จุดไฟ3จุดตรงนี้นะครับผมสามารถเลือกได้ว่าไฟสีขาวหรือว่าสีส้มนะครับแล้วก็มีม้าให้ด้วยนะครับม้ามี2สีนะครับสีเงินแล้วก็สีทองนะครับผมมีกริบแบบนี้ให้เลือกนะครับสามารถเปลี่ยนสีให้ได้นะครับถ้าสมมติว่าลูกค้าสนใจในเรื่องของสีนะครับผมไฟตรงนี้เป็นไฟ ส่องสว่างนี้ก็สามารถติดได้นะครับผมทำงานร่วมกันกับไฟหรี่นะครับผมมีครอบไฟหน้าให้แล้วนะครับผมด้านข้างนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นในเรื่องของ ล้อแม็กเวก แวมไพร์ครับผมขออภัยแวมไพร์นะครับขอบ20นะครับ27555 R 20นะครับรัดด้วยยางดีเซนตินะครับผมมาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อฟันเฟืองแบบดำเงานะครับด้านข้างตรงนี้นะครับผมด้านบนนะครับหลังคาตรงนี้นะฮะลูกค้า complain มาว่าขอเป็น wrap ดำเงานะครับเป็นดำด้านนะครับ เป็นดำด้านนะครับเป็นเรื่องของ wrap หลังคามาพร้อมกับคิ้วกันสาดให้เบ้ากันรอยมือจับให้แล้วนะครับผม แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ ครอบฝาถังนะครับผม มาดูด้านท้ายครับไฮไลท์เลยด้านท้ายตรงนี้ครับสำคัญครับตรงนี้นะครับเป็นไฟเดิมทีของ Evrest trend เขาจะมีอยู่แค่ตรงนี้นะครับผมแต่ว่าลูกค้าครับอยากได้เป็นเรื่องของ เป็น signature เหมือนตัวสปอร์ตเลยนะครับผมเดี๋ยวต้อมจะเปิดให้ดู เนี่ยเห็นไหมครับไฟจะวิ่งแบบนี้เลยครับสวยมากครับ มาพร้อมกับไฟคาเยนให้เลยครับเวลาวิ่งกลางคืนส่องสว่างสวยมากนะครับ นี่ครับยังไม่พอตัวนี้นะครับเดิมทีตัวเทนจะไม่มีเปิดประตูไฟฟ้านะครับแต่ว่านี่ครับต้อมจัดให้เลยครับเป็นประตูท้ายไฟฟ้าให้เปิดได้เลยนะครับผมพร้อมกับ kick sensor นะครับอันนี้ที่ต้อมติดให้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเทนนะครับเดิมทีบอกก่อนว่าตัวเทนไม่มีนะครับเปิดท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับผมตัวนี้ด้านหลังของวิเตอร์นะครับจะเป็นประมาณนี้เลยครับผมก็จะเป็นขีบ ดำเงานะครับลูกค้าเลือกเป็น Infinity นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับรีวิวคันนี้สำหรับ Evrest 10 นะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถทักหาต้อมได้นะครับหรือโทร 0922955508 ฝากช่องด้วยนะครับผมน้าต้อมขายฟอร์ดครับวันนี้ที่ฟอร์ดอาร์เมสาขาครับ เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ